เนาะ
อ่ะบ่ได้อิหยังเว้าหลายสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ
สบายดี
เอาแบบง่ายๆพวกกำลังถือขาไก่อยู่แม่ลูกอ่อนเฮา เพื่อนเอาให้กับเว้นสิจอดจับเอาให้เด้อวะโอ้มาตีนมันน่ะ
อ่าไปเห็นนะจ๊ะ
บ่ถิ่มเลยเนาะ
ไปแล้ว
อาจารย์เอ๊ะถือจ้าเอาบ่นี่เอาบ่นี่
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
อาถือจ้าวัฒนาน้อยตาจื้นไทยเด้อันนี้นะ
เอา
อาจารย์
เอาลงมา
อาพู
ทีมงานเมื่อไหร่วะ
จมไปพูน้ำพิงบ่ได้มาน้ำพิง
มาแต่ลุงเลย
พูอ๋อ
ลุงกับป้าบ่ได้เมื่อแต่ว่า
ทางปลาจอยปลาแจวกินข้าว
ไปอ่าถ่ายคลิปแล้วกิน
แม่ลูกอ่อนเพิ่นก็กินข้าว
โยมมาลูกอ่ะ
จุดจมไปอันนี้เอาน้องบ่คุ้มบ่ นี่
ไปเถอะโยมอ่ะไปกินข้าวเนี่ย
ไปกินข้าวกินข้าว
เอาข้าวเนี่ย
มามา
มาเอาข้าวนี้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาไปนะเดี๋ยวอาอันนี้ก่อนตีน
มามา
ไปไป
ไก่ก่อน
อ๋อกับเมียคนอยากไปน้ำอา
เอาเอาเอามามา
อืม
ยังนะ
ผักนี้เนาะ
มาให้ละ
แล้วหลังกล้วย
อืมในกองพออยากไปนะเนาะพี่ว่า
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
อืม
มา
มาแม่เจ้ากินนะ
ไปน้ำอาบ่
กินแล้ว
อืม
กินก่อนเจ้าสิมาแล้วข่อยก็บ่รู้ชื่อชี
อืม
งั้นเจ้าเงิน ไปเย็นมาแต่บ้าน
ใช่หรอมันไปฮะ
หึ
ไปเยอะไป
บ้านเข้าพุ่นแล้ว
ไปเฝ้าเด้อ
อาน้อย
อืม
เบิ่ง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 
โอ้ยบ่ได้ซื้อน้ำตุกหน่อยมาไว้เนาะ
ในตุ้มใหญ่นี่ที่เจ้า
ลูกไงกันอยู่ที่จอกอ้างเดี๋ยวอ้างจอก
ไม่ใช่แกมาแล้ว
แกน้ำมาดูจ้ะบ่ได้ซื้อมาไว้
มามาอามาเลยอาอามาเลยอามาเลย
เจ้าอยากไปใช้
เอาไก่มันแห้งนะ
อืม
เอาลงมา
นะนี่แก ช่างอ้อยอยู่
แซ่บดี
นั่นจังหวะ
โอ้แล้วแหละเพราะว่า
มานี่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 
เอาน้ำไม่วะน้ำไม่วะ
อย่าเกิน เออ
อืม
โอ้โห
อืม
บ้าน
เฮ้ยได้สามอยู่แล้ววัน
ฮะ
ได้สามอยู่วัน
ไอ้พ่อยังมาอีกแล้วใช่
อืม
เออนะใครก็เข้าแถวพุทธิมอยู่แล้วติ
อืม มุ้ยไอ้
อ่า ตูนก่อน เออจัดโก้ขึ้นมา
บ่ไปส่งก่อนแม่นบ่
เจ้าในละตูน
เขาบ่ทันดิ
อืมกล้องช้องเงาที่สาม
ผู้ชาย
ไตรกลุ่ม
จมกลางเลยเอ้ย
เฮ้ยเห็นบ่เห็นโทรศัพท์กันเลย เนี่ยอะไรบอก
แล้วบอกเธอ
บอก
บอกจอยจอยแล้วเราจอย
ที่ว่าว่าบ้านไปได้
โอ้ มันก็แต่มีกระซอกกระเสะก็พอได้อยู่
อืม
มันต้องมีนั่นนิดนึง
อืม
โอ้ยเอาเบาอยู่ในห้องกินข้าวงามงามหนึ่งคือเก่าแท้เนาะ
อืม อืม
ตอนแลงๆก็สิลงหิมของแหล้ว
อืม
ที่ได้
ลงแล้วแรงอร่อยเนาะ
ไปแล้ว ไป
อืม
กินบ่ข้าว เมียพอจะกินบ่น้ำตามกล้วย
ยิ้มไปเปื้อ
เรือปลาคนปลาเรื่อง
อืม
ว่าไหนมา
มันเป็นหยัง
มีปลา
บ่มีปลาจักโตได้
เอ้าบ่แต่หึงแต่รุ่นเฮาไปกี้พุ่น
ไม่ใช่ไป
มันอิ่มแล้ว
มีแต่อาหารสิ
บ่แม่นไม่อิ่มเขาเอาไปเบิดแล้ว
คนตักไป
เอ้ามันก็ไปเนาะ
จะข่อยย้านมันมีแนวสักอย่างย้านไปปล่อยมื้ออื่น
ติดติดโรคติดหยังเป็นอะไร
ไปเลยมันมีช้างว่ะ
เออปลาตายไงตัวไงไงนึง
เดี๋ยวเราไปซื้ออาหาร ไปชอบ
เห็นมั้ย
อืม
ไหน
เห็นอยู่
อืม กินผู้เดียวมันก็
ไม่แซ่บอยู่นะเจ้าน่ะ
ครับรู้หักว่ามัน คือแบบดึงดึงดิ่งนะ มันคือบอกเตี้ย
อยู่ในห้องก่อนว่ะ ดึงลิงว่ะ
ไม่เห็นเปาะเนาะเนาะ
แม่
นี่
แล้วใช้ไม่อ้วนเก่งซักมีเห็ดเพาะเห็ดไข่แล้วก็เห็ดรวมเลย
อยู่ใช่
ตู้เย็นแล้ว
ตู้เย็นไป
ตู้เย็นเงินข่อยนะ จนชอบมามือจะข่อยเจ็บท้องเลย
อืม
เมื่อคืนยัง
ไม่ลงไม่ได้ครับ
นั่งเล่าเรื่องผีในคืน อืม
มึงก็จะมึงเป็นแต่ญาติแท้นี่วะ ขึ้นไปก่อนจิมึงแบบไม่ได้มึงใช่
เอาปิดไฟ
มากันมาก่อน
ปิดไฟอันอย่าว่าตื่น
มาเปลี่ยนตอนแลงก็ได้พอดีทั้งป้าบุญป้าหยังที่เมื่อเมื่อมื้อนี้เปลี่ยนกันเบิ่งเพิ่นก็ได้ตอนแลงก็ได้
ไฟ
รีตุย
มันมาเฝ้าร้านบ่
น้องอันนั้นเพิ่น เพิ่นเพิ่นเล่าให้ฟังเคยเฮ็ดงานอยู่เคยเฮ็ดเวียกอยู่โรงหมอแขวงเนี่ยก็อยู่
ฮะ
<laughs> แผนกเก็บศพ
อืม
น่ะ
ไปนำ
ไปพี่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 ตามนะฮะ
ไปยัง ไปยัง
อ้วนปอกแก้วมังกรนะให้วาสนากินสิกินให้
วาย
เฮ็ดเต็มเลยดิ
อืม
มักเนาะ
สีแดงยังยังคักเลยสิ เจ็บอันเนี้ย
เพื่อนปัญญังแล้ว
อืม
เบิกผมไม่อ้วนได้ชินอยู่งอดนี่
แม่นบอก หงอดงอดว่าผมเขารถเนาะ
กินมาหมูกินมา
ไป
ใหญ่ ใหญ่เด้
มาลงมา
มาให้แม่กินข้าว
มามามา มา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 ปะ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 ว้าย
อืม
อาสิพาเล่นนี่อาสิพาเล่นนี่ ดึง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 อาสิพาพ่อดึงดึงดึงดึ ดึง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 ดะดึงดึงเดะดึงดัง
พาโจรเฮือนแน่นอนนะ
เดะดึงดังเดะดึงดังดึงเดะดึงดังเดี๋ยว
หรือคุมไปแล้วบ่ปะไทย
เดะดึงดังเดะดึงเดะเดะดึงดังเดะดึงเดะ
ในแข่งนะในแข่งนะไง
สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน
อ่ะพอดูพอดูพอ
ไม่ร่อนไหนร่อนไหนร่อนเอ้ยไหนร่อนไหนร่อนเอ้ยแน่นะ
เอ้ยเอ้ย
เบิ่งเรื่องจับเอิน ไหนร่อนไหนร่อนไหนร่อนเอ้ยแล้วลูก
โอ้โอ้เห็นยังไงโอ้
ไหนร่อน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 เอ้ยยังเบิ่งโทรศัพท์มันใช้เงินนะ เงินเห็นยัง เงินเห็นยัง
อ่ะ อ่ะกันเนี่ย
นี่ลูกยัดปากไว้แล้วก็นั่งอยู่มอกนะลูก เข้าใจ
เบิ่งแล้วแหละ
นี่เฮ็ดดิ แล้วก็นั่งอยู่หั่นนะ ลูก ทีแล้วก็นั่งก็ง่องง่องหั่นนะเฮ็ดดู แง่งแง่ง พวกนั้นนะ
ยิ่งบ่หรือผู้ชายเลย
ผู้ชาย
ใช่อ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะ โอ้สั่งเงินนะสั่งเงินนะมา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 โอ้สั่งเงิน
ได้เดี๋ยวพ่อนะ
ไปเรียน แล้วใส่ลำโพงซื้อ
โอ้สั่งเงินนะลูกสั่งเงินนะ
ได้นะ งงเลยกู
อ่ะสั่งเงินนะลูกสั่งเงินนะ
เป็น
สั่งเงินนี่เนาะ
ไป
สั่งเงินง่องง่องนะลูก
ไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนะพอบุญกินตามกล้วยหืมเขาคำใด หืมจักคือหยัง
แค่แค่ไปแค่หืมตลอด
เห็นนะ
ยี่ห้อนั้นน่ะ
นะ
แม่มบ่แม่มแม่มแม่ม ปะ
เป็นแม่มบ่ลูกแม่มในกระเป๋า
แม่มบ่นะ
แม่มแม่ม ไอ้บิวก็ให้อยากมา
หน้าตาเป็นติ
ตอนเดียวกันดิ
เป็นไปมาแบบไหนเนาะเป็น
เงินเงินเอาวาดเขาเงินเธอนี่กินนมนี่ เจ้าบอกเขาเงินเห็นบ่คือไม่จอยอะไรเงิน ตา
ไปหมดเลยเนาะ
ตากระตาพอบุญละ
คืออะไรคือพอได้
นะ
อืมอยู่คือพออะไรวะ
แม่
ขนาดเขาอยู่นะมันยังไม่ได้นั่นนะ น่ะเอาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
บ่ ตาน่ะคือลุงบุญอยู่แต่ว่าอัน นี่
โค้งหน้าน่ะคือเมย์ว่า
เออโค้งหนาหน่อยนะ
แก้มมันจะตกเป้า
กลับมาดิ กระผากนี่
ว่าแม่
แม่ตู้ชัดๆว่าได้ว่าคือพออันลุงบุญพอว่าคือแต่ตา เทิบแต่ตา
เถอะ ไป
แม่
ตาแบบให้ตาเทิบตาเยิ่มคือพ่อนะแต่ว่าอันโค้งหน้านี่หุ่นหินนี่แม่นปะ
นะแข่ง
แข้งขานี่ละผากล้านๆนี่ไม่ตู้มันนี่
อืม
<laughs> อันละผากน้อยๆแมน
ช่วงนี้เนาะ ช่วงหูดังหูแล้วคือปากเปิด
เออ คือมีตู้วัดหัวเฮียนี่
ตู้เบิด
มีตู้ย่างตามดังอะท้องแล้ว
อืม
มือน่ะลงมาดิ
อ้วนอ้วนอ้วนดิ
ญาติจะญาติจะพาหลานโดบเนี่ยอ้วน
อุ้มดีอ้วน
อ้วนเลยอ้วนเลย อ้วนไปเลยอ้วนเลยหน่อยแล้ว
เอาเลย
ตกกันนะอาบน้ำท่วมได้น้องละ
บ่จักแม่ตู้บ่จักป้าเจ้าอันแม่จอยแล้วเจ้าย่างตามหลังถือเกิบไม่อา
อืม
มันบ่คือมันบ่คือไปตายแน่น่ะถือเกิบไม่อายทั้งหลังเนาะ จะจึง
อืมอืม
ตึงตึง
มักเนาะเห็นอย่างนี้เนาะ
ตึงเออมา ตัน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 เอ้ยถ้าเอ้ยวิวมาจะน้องว่าฉันนะได้นี่
เกิน เกินเลเวล
น้องว่าฉันนะ
มันเฮงอยู่ในนี้นะ เฮงนะ
ฉันนะ
โก้
ได้อยู่
เฮงเลย
ได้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 
เนาะพ่อแม่พี่น้อง ลงบุญมาหลังกินน้ำหลัง
แม่
ข่อยนอนเฝ้าอยู่นี่เบิดคืนข่อยยังทันได้โยนคลิปอยู่
จมมาข้อก็มี
เจ้านี่
ตั้งแต่ออกมาแต่นอน
นอนขับรถอยู่ดิ
นอนขับรถอยู่
มา
ครับครับได้ป่ะ
ขายหน้าขายตากัน
ครับ ครับแล้วเนาะ
ขับ ขับจนเบิดน้ำมัน
ว้ายจุดเพคันหนึ่งเนี่ย คันใหม่นี่ก็แสนกิโลเลย
แล้วอะ ตัดตัดขับกับมันรถกับผมกับว่า
อันนี้รับยังคืนนี่ โอเค
เอากูโก้บาลูกบาย่อข้อขึ้นมามึงไอ้ต้องคอยแน่ว่ะ ก็จิจะคิดว่านี่เออเออเออเพิ่นว่ะ
กำลัง
ลูก
กำลังกินแล้ว
บางแนวบางแนวมันหัวนะ
ปุ๊บเนี่ย
ลุกมานั่งช่องหาเดียวอยู่สิได้
เชียงยังสิ
อืม
อันเชื่อเชียงยังเหรอเนาะ ลุงเกิบแล้วตะกี้มันเบ้ากูเหรอวะบัดนี้เว้ยเหรอวะ
ตั้งแต่กี้ผมได้จะบอกว่าไปขอขมาเพิ่มจะไปว่ะ
อืม
มันติดน้ำมันยังเนาะ
โกกใจเยี่ยมพุ่นแล้ว ยาวเลยป่านนี้ไม่ได้ห่วยไม่ได้เหี่ยวพอดี
โอ้ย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 ไอ้ชายนะลูกไอ้ชายนะไอ้ชายให้หล่ะอุ้มบ่ลูกบ่อ้าตู้
แหน่ แหน่ใส่อุ้มเลย
อ้าตู้อ้าตู้ ตาแบได้อันนี้ อื
เนาะ
ม
กินหน่อยคนมันหน่อย
ไปช่วยหา ไปช่วยหาท้องที่ได้ว่ะ
อ่ะ
ปาชนะนมให้
เรียบร้อยแล้วกิน
คนมากินตั้มแต่ว่า
มันกินในเช้ามันเนี่ย
กิน
ปพิงกัน
เมื่อกี้นี่ก็แบบนี้แหละ
อืม
ตำกล้วยกับตำทั่วเนาะ
ตำกล้วยกับตำบักทั่ว
แล้วก็กินมะข้อเลย จมมะข้อมะข้อก็แซ่บแซ่บ เอาดูอ่ะ
แม่นป้าจอยชื่อเจ้าเดียวกันไหมจัก
อยู่ในวัดบ่เขาขายอยู่วัดบ่
ชื่อภาษาวะ อืมอืม
เอออันเดียวกัน
เนี่ย
มะข้อ
ข้ออะไร
เจ้าเดียวกันอยู่ว่าอะไร
อ่า
อืม ไปใช่ไปซื้อไปซื้อเพื่อนเอาไปใส่
ฮัลโหล
เจ้าไปขายบ้าง
ซื้อสองถุงให้ให้อาทิตย์ถุงหนึง
ดูสิแล้วตึกพิเศษอยู่แล้ว
มื้อคือมื้อคืนนี่ตำมังคุดแล้วก็แบ่งให้เพื่อน
ได้คือเบียร์มาเนี่ยอ้วน
นี่
อืม
อ๋อโดยโดยมากระทู
แต่ว่าว่ากินได้ยังพอขึ้นเหรอ
เนาะ
ฮะ เอายังแบบไร
ขึ้นเด้
ก็โอ้ก็อยากได้หลายอยู่แล้วคันอยากเอาก็ได้ อ่า โอ้มันก็คักอยู่
ไป นึกเพิ่มบ่
มีเสียง
อ๋อ
อ่า
เอาว่าได้
เด้
บ่ปฏิเสธ
เพื่อนเจ้าก็อยู่นี่แล้วนี่
กินตำกล้วยแล้ว
เอาขี้ไล่นี่เด้ จักนั่ง เอาได้ผู้ สี่ห้าพันเนี่ยโตนุ่งกันนี่กะ
มันเป็นบ่
เออคุกยังไง
มึงไงแน่
เออ กันแล้วให้กะ
เออ
เจ้าก็ชื่อหยังมากก็ได้ค่ะแต่ว่านั่นก็ ข้าวน้ำก็กินอยู่มันโมก็กินอยู่เดี๋ยวนี้ก็กินตำกับ
เขาบ่ ลายอยู่เขาบ่ซื้อก็ได้
เขายังกะ คือมันกินอีกโลนึงแหละ
เอาน้ำก็ได้เท่าเว้ย
ซื้อแต่น้ำฮะ
เออพวกน้ำละเออ
น้ำกับกาแฟเด้อเถ่าเด้อ
แล้วแต่อ่ะบ่เชียงอ่ะ
เฮ้ย น้ำกับกาแฟเด้อ
ถ่ายคลิปอยู่เด้อเดี๋ยว
พาเก็บอยู่ด้วยเด้อเป็นหลักฐานเด้อ
เอากาแฟ กาแฟก็เป็นถุงอะไรมาเชียง
อืม
ชบนึงมาถิ่มเอะให้กระติกน้ำห้อนก็มีนะ
อืม
บ่เอาเบอร์รี่
บ่เอาคือบ่เอามีช้อนรถ
เอาไม่ช้อนบ่
เขาบอกว่านี่เลย เออผ่านมาอยู่ได้หาลักเป็ดบ่ได้หา
อ่า
เอาคนชิมเด้
ไม่ช้อนเด้อฉะเด้อ
เอา
อ่าผมมือแล้วเหรอ
โอ้
อืม
เจ้าเอ้ยเว้ากับจอม
อืมจองมาเมื่อนี่เหรอ
เจ้ากำลังเวท
บ่ทันแล้วเหรอ
ว่าวกระจอมกำลังเวทบ่ลูก
แค่สมัคร
อ่าเอาแล้วแต่แล้วเนาะยังก็ได้ดอกเออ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 
จอมกำลังเวท อ๋อหมด
อืมอืมเอาวันพวกอันนั้นก็ได้พวกน้ำพวกในก็ได้พวกข้าวก็แต่ละคนก็กินอยู่ได้ได้ได้
เขาพ่อเขา
อืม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 เจ้าเจ้า
เอาเงินแม่แม่นหมักแก่มันอยู่บ่
อืม
มันแก่แล้ว
ใส่กันในบ่
แต่ก็เขาก็ได้กินเนี่ยไปจ่อยเห็นข่อยเอาลงไปเชียไปอ้วนนะว่าเห็นมันหนึ่งมาข่อยก็หนึ่ง
คอยบ่บอกก็บ่ได้นั่นน่ะ
ปรุงได้ว่าเงินกูเกิดเองบ่ลูก
มันหนึ่งบ่มันอ่อนนะ
เกิดเองมัน อยู่แคมหัว
มันแก่แล้วนี่นะ
คนมันแซ่บ แท้จริงอ่ะบ่ต้องพา ตอนมันอ่อน
บ่
หนักมากมันจะ
นะหนึ่งเบิดหมากแล้ว
ข่อยหนึ่งข้าวเด้ข่อยหนึ่งข้าวก็เลยยันเปื่อย
ชุกดิ
มาไหมอ่ะ
น้ำลุงสี
สี่
อืม
ว่าเลย ว่า อืมมึงเห็นตอนนมหมดจ้ะ
ไปแกะแน่นอน ไม่ยังหลงขี่ยังมึงแกะ ออกพูนเนาะ
มา
ขี่ยัง อ๋อมันเกิดยัง
ยังกี่เล็บบ่
บ่
มันยังมันยัง
นั่นเองเนาะจักจังไดอันนั้นก็โอ้ย หมกปากไข่เพิ่น ใส่ต้นนั่น
มีอ้วนเอาก็ไอ้ข่อยใช่ไหม
ใช่ใช่
เจียว
จุ่ม
เช็ดถ้วย
อืม
ใช่จุ่มนึงเลยใช่
เมื่อยทำอะไร
พ่อกินข้าวก็ไปกินเอาข้อให้บัดเอาอ่านเจ้า
ทางเบิ่งลูกเต้าปลอดภัยกับบ้านกับช่องและดำเนินการต่อ
เอามันกินตัวนี้บ่แม่นข่อยจะอยู่บ้านมันยอมของเจ้า
เอาบ่ยอม
มาขอเจียวมามาพี่ลงมา
หันเขาแก
มาพี่ลง
อันนี้นะใครใจเนี่ย
อวย อวยอวยเขาแก
กินหมูข้อบ่
อืม
ตามเปิ้ลบ่กิน
เนาะ คอมันบ่อี
เจียวใส่ประเด็นนะ
บ่ใช่มันคอมันแซ่บเนาะมันคอมันชมชมหวานเนาะ กินยาระบายแล้วเข่ามาลายอะ ระบายมันก่อน
ย่างขึ้นย่างลงมันก็ ระบายไขมันเนี่ยนี่ก็ขึ้นมาเมื่อกี้ขาดจนลอยอยู่บ้าน
เฮ้ยยังก็ฝึกกับลงอยู่นี่จักกันเดือนหนึงคือ
หัวยังอ่ะ
เปิดลูกเปิดหัว
ลูกเป็นไห้ดิ
ลูกเปิดให้
เอามาได้อ้วนหมากนึงมันคืออยากคู่แท้
เอ้า
ได้แล้ว เอา เป็นไง
อร่อยมากค่ะ มักเจอจ้ะ
เจ็บน้ำคอ
เดี๋ยวเดี๋ยวบดก่อนถึงลงเลยคุณครู
แซ่บไหม ก็ข่อยข่อยซีมั่งแล้วข่อยเอาสองถุง มื่อให้ร้านถุงนึงมา เมื่อเช้าถุงหาพันเนาะมันหลายยุคหลายนึง
กล่าวกับพ่อแล้วเนาะ
ของอะไรขายนั่นเลยเนาะ
ขายเบิดบาทนะ
ขายทุกอย่างหมดเลยแต่ตั้งแต่อย่านั่ง
อืม
อย่าหอดปักชะเง้ง
อืม กับปูหน้าสิเฮ้ย บอก
ผักติ้วดิ
อืม
เขาเริ่มเรียกเลย
บัวชีไข่
ปูนา
สมน้ำม่วงน่ะ
อืม
แต่มาปลูกได้เลยมันเสาร์สามกกเลย สามสิกิน
ไม่ใช่
แต่ว่าจิตติดลุงชมมาว่าให้
เนี่ยนั่งข้าว
ชมน้ำม่วง
อืม
ปลาจอยมักเสย
เอ้าลูกข่อย
ห่าน เอ้ยเพิ่นเฮ็ดชะงอกเห็นให้
สิขี่เฮียเลยเฮ้ย
อืม แซ่บบ่
หน่อยตั้งหมักเนาะ
อ่า ขนาดหน้ามันยังมักด้วยเนาะ
มันมันปุดตกคอ
มันเกี่ยงอ่ะนางว่า
มันเกี่ยงผัด
เปื้อนนะดีถิ่มมาชื่อ
อืม
มันเป็นอยากโบ
อืมถ้าปากเอาก็
เจาะไอติมกา เบิดอัน สามสี่อันเลยปากแคบมา <laughs> ต่อที่นั่นนะ
ปล่อยธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
หยุดบ่
รอ
ธรรมชาติ
อ่ะไปใช่ลูก
หาผู้บ่าว
อ่ะผู้บ่าววัด
หาผู้บ่าวเลย
วัดวัดอ่ะป๋าป๋าเอาป๋าป๋าไปใช้ลูกอ่ะป๋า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 อ่ะน้อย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 แหละ ไหนลั่นไหนลั่นไหนลั่นเลยแหละอ่ะไหนลั่นกันไหนลั่นกัน
ใส่กางเกงลิกกิ้งนี่สร้างนิดหน่อยนะ
ตึง สร้างแน่เป็นแต่แพงนะ
อืม ใส่อันอื่นมันกะมันไปยากได้มันบาสนานะใส่กิ่ง
อ่า แม่แน่ เออเอ้
สิได้นะ
ยไหนลั่นไหนลั่นไหนลั่นเลยอ่ะเงานี่บ่ไปบ่หาผู้บ่าวนะลูก
ไปไปหามึงผู้บ่าวปะ
ฮะ
จัดเพิ่นไว้
เอาไปว่าหาผู้บ่าวนะบ่เฮ้ยบ่ เฮ้ยหลานใช่
ไปไปไป ไปไปเมืองไป
เอาป้าป้าก่อน อืมชักเนี่ยคุณคุณเลยตีจังบาทเด้สบายดีเด้อเด้อ
สบายดี
บายบายโอเคทำไม ลูกอ่อนโมเมนต์ไม่ปุ้งเลยสบายดีป้าทุกคนทุกคน
สบายดีเด้อเลย
อย่าอย่าลุกแห้งได้แพ้ฉีกได้
อืมมีคนบอกเพื่อน
อ้า
โอ้ยสบายดี
ยสบายดี
อย่าดุแห้งได้
เอ
มีคนบอกเพื่อน
อ